ใครๆก็รู้ครับเวลาที่เราชอบคนเจ้าชู้ Casanova Casanova bad boy ต่างๆ มันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ไม่สามารถต้านทานความรู้สึกนั้นได้ ก็ยังหลงรัก ก็ยังหลงใหล ก็ยังชื่นชอบคนลักษณะแบบนี้อยู่ ถ้าคุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่ healthy ซื่อสัตย์และมั่นคง แต่คุณก็ยังไม่สามารถ move on จากคนที่เจ้าชู้ คนที่มีเสน่ห์ลักษณะแบบนี้ได้ ในคลิปนี้ผมมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆครับ เราต้องยอมรับกันก่อนนะว่าคนที่เป็น Casanova เป็น Casanova ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้แล้วเนี่ยเขามีคุณสมบัติบางอย่างครับที่ทำให้เขาสามารถถือเขาเรียกว่าถือหมวกหรือว่าสวมหมวกหรือสวมบทบาทของการเป็น Casanova Casanova ได้นะครับแน่นอนเขาจะมีคุณค่าเรื่องของการทำให้คุณเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจนะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณได้อยู่กับเขาเพราะว่าคนลักษณะเหล่านี้มันจะเป็นคนที่มี energy ของการที่แบบ สร้างบรรยากาศดีๆนะครับสร้างบรรยากาศที่มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็คุณก็ enjoy กับเขานะครับในการพูดคารมต่างๆที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นได้มีความเร้าใจได้มีความตลกสนุกสนานซึ่งเนี่ยคือทักษะพื้นฐานของคนที่มีความเป็นคนเจ้าชู้นะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบ Casanova Casanova เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเหล่านี้นะครับเป็นพื้นฐานติดตัวสำหรับตัวเขาเลยนะครับอีกหนึ่งคุณสมบัติครับของคนที่เจ้าชู้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับแล้วก็มีลุคที่ค่อนข้างแบบว่าน่านับถืออะคือเป็นคนที่อาจจะสะอาดสะอ้านนะครับแต่งตัวเป็นมี taste เป็นก็เลยทำให้คุณรู้สึกชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในคนลักษณะแบบนี้ได้ง่ายนะครับถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะไม่ได้หน้าตาดีนะแต่มีนิสัยหรือว่ามีสันดานมีความเป็นเจ้าชู้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีความเป็นแบบขี้เล่นมีความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคนที่เป็น Casanova Casanova เนี่ยแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเขาค่อนข้างมีฐานะที่ดีนะครับแล้วก็จัดการตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งนะครับก็เลยทำให้เขามีอำนาจทั้งเรื่องการเงินมีสถานะการเงินที่ดีนะครับแล้วก็มีความมีเสน่ห์มี value เรื่องของแบบ อยู่แวดล้อมด้วยคนที่สวยๆหน้าตาดีๆนะครับแล้วก็สังคมดีๆมันเลยทำให้มีเขาเรียกว่า social proof นะครับมันคือสิ่งที่มนุษย์หลายคนนะครับโหยหาแล้วก็ต้องการให้ตัวเองไปอยู่ในจุดๆนั้นนะครับเลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่าไม่มี self esteem ที่มากพอหรือว่ารู้สึกว่าเติมเต็มตัวเองไม่เป็นเนี่ยจะหลงใหลกับสิ่งเหล่านี้ที่ Casanova หรือ Casanova พวกนี้เขามีกันนะครับไม่แปลกครับที่คุณจะรู้สึกหลงรักแล้วก็หลงใหลคนประเภทนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเสน่ห์ที่เกินต้านจริงๆนะสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็คือข้อดีแล้วก็เป็นเสน่ห์ของคนที่มีความเป็นเจ้าชู้ครับแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนครับทุกอย่างมี2ด้านเสมอและข้อเสียของคนเจ้าชู้คืออะไรครับ ทำไมเขาถึงเจ้าชู้ครับ ทำไมเขาถึงมีแฟนหลายๆคนครับทำไมเขาถึงมีคนคุยหลายๆคนครับ เพราะอีกด้านมืดของคนเจ้าชู้คือเป็นคนที่ขี้เบื่อ เป็นคนที่รู้สึกเบื่อหน่ายได้ง่ายเป็นคนที่รู้สึกพอใจสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างรวดเร็ว คือมันได้มาแป๊บเดียวเสพติดแป๊บเดียวแล้วก็คายทิ้งเสพติดแป๊บเดียวแล้วก็คายออกต้องการความเปลี่ยนแปลงความหลากหลายอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือคุณสมบัติด้าน dark ของคนเจ้าชู้และเกิดปัญหาอะไรเวลาที่คุณเริ่มหลงรักคนที่เจ้าชู้ สมมุติว่าคนเจ้าชู้คนนี้เขาเริ่มยินดีแล้วก็อนุญาตให้คุณเนี่ยเป็นแฟนกับเขา เวลาที่คุณเริ่มเป็นแฟนกับเขา คุณหลงใหลในความเป็นคนนั้นมากเลย ความเป็นเจ้าชู้ของเขาเนี่ย โอ้โฮ เขามีทั้งการเงิน ทั้งพูดจาเก่ง พูดจาไพเราะ พูดสนุกสนาน คุณเริ่มเสพติด คุณเริ่มยึดติด คุณเริ่มไปพัวพันนัวเนียอยู่กับคนลักษณะแบบนี้ ถูกไหมครับ ทีนี้ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคนที่มีความรักอิสระ ชอบไปคนนั้นคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ แต่คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่คุณเริ่มยึดติดแล้ว คุณเริ่มเสพติดแล้ว คุณเริ่มหลงใหลในตัวเขามากจนเกินไปแล้ว คุณไม่มีเวลามาโฟกัสตัวเองเลย คุณไปโฟกัสแต่เขาตลอดเวลา จะเกิดอะไรขึ้น ความเจ้าชู้ของคนลักษณะแบบนี้ เขาก็เริ่มหงุดหงิดที่คุณเป็นแบบนี้ เขาก็เริ่มรำคาญที่คุณเป็นแบบนี้ เขาไม่ชอบการที่คุณมาควบคุมเขา เพราะเขาเป็นคนรักอิสระ ถูกต้องไหมครับ และแน่นอนเวลาที่คุณทำตัวลักษณะแบบนี้ควบคุม คอยจัดแจง คอยบังคับ คอยเช็คมือถือต่างๆนานา มันกำลังบ่งบอกว่าคุณขาดเขาไม่ได้ คุณก็จะกลายเป็นของตายสำหรับเขา คุณก็จะเริ่มหมดเสน่ห์ในสายตาของคนเจ้าชู้คนนี้ และท้ายที่สุดเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่หลงไหลในความเป็นคุณเรียบร้อยแล้ว เขาอาจจะได้คุณจากการที่คุณอาจจะเสียตัว หรือว่าเขาอาจจะคบกับคุณไปถึงจุดที่รู้ไส้รู้พุงแล้วว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นคนยังไง สุดท้ายคนเจ้าชู้เนี่ยมันก็จะประเมินครับว่า คนแบบเนี้ยฉันจะเก็บไว้ดีไหม หรือฉันจะปล่อยออกดี หรือ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ เสพติดเรื่องเซ็กส์หรือว่าต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณน่ะที่เขาไปแบบยอมให้คุณมาเป็นแฟนเนี่ย แสดงว่าเขาอาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่างที่คุณให้เขาอยู่ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณให้เขาได้แล้วเกิดอะไรขึ้น เสียตัวหรือไม่ก็จ่ายเงินเยอะเปย์ให้เขามากขึ้น กลายเป็นของตายเขายอมแบบยอมทุกอย่างให้เพื่อเขา เขาเริ่มรับรู้ว่าคุณเริ่มกลายเป็นของตาย เขาก็จะเริ่มเฟดตัวเองหนีไปจากคุณ หลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาผมว่าเจอคนเจ้าชู้ เจอคนนอกใจ หลายใจ ทำยังไงดี ก็เพราะว่าคุณเลือกแล้วว่าคุณจะคบคนที่เป็นคนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกแล้วว่าคุณจะคบคนที่เจ้าชู้ ย่อมส่งผล ด้าน dark ด้วยเช่นเดียวกัน เวลาที่คุณเลือกคนเจ้าชู้มาเป็นแฟน คุณมักจะมองแต่ด้านดีที่เขามี แต่เราหลงลืมด้าน dark ของคนเจ้าชู้ครับ เขาเป็นคนรักอิสระ เขาเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลา เขาเป็นคนที่ควบคุมไม่ได้ คาดเดาไม่ได้ เวลาที่คุณเริ่มจริงจังในความสัมพันธ์ คุณกำลังต้องการให้คนที่เขาแบบหวือหวาตลอดเวลาเนี่ย ต้องการให้เขาสงบลง และคุณคิดเอาเองว่าคุณสามารถสงบ ระงับเสือแม่เสือสาวได้ คุณคิดว่าคุณสงบเขาได้ คุณจะเอาอะไรไปสงบเขาครับ ด้วยการบังคับเขา ด้วยการขู่เขา ด้วยการจับผิดเขาเหรอ คนแบบเนี้ย เอาไม่อยู่หรอกครับ ผมบอกเลย ถ้าคุณไม่มี value ของตัวเองมากพอ คนแบบนี้เขาจะไม่ยอมและเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงด้วยครับ ถ้าคุณใช้คลื่นความถี่ต่ำๆในการรับมือ คือความกลัว การจ้องจับผิด การเอาแต่ใจ การเรียกร้อง การรอคอย คนแบบนี้ครับ คนที่เป็นมีเสน่ห์มากๆเนี่ย เขาไม่เอาหรอกครับ คนลักษณะแบบที่คุณกำลัง reaction แบบนี้อยู่นะครับ คุณรู้อยู่แล้วว่าคนเจ้าชู้เนี่ยเป็นคนที่อันตราย แต่คุณก็ยังหลงรักปันใจให้กับคนลักษณะแบบนี้ เป็นเพราะว่าคุณเสพติดความตื่นเต้นความเร้าใจ ที่คุณไม่สามารถเติมเต็มกับตัวเองได้ เวลาคุณเสพติด คุณอยากได้ความตื่นเต้นความเร้าใจ แล้วคนลักษณะเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ครับ บ่งบอกว่าถ้าฉันได้ผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้ที่มีความเจ้าชู้มากๆ ฉันจะตื่นเต้น ฉันจะเร้าใจ อะดรีนาลีนในร่างกายมันจะหลั่ง โดพามีนในร่างกายมันจะได้เสพ คุณกำลังเสพติดความตื่นเต้นความเร้าใจครับ โดยใช้คนที่เจ้าชู้เนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการเสพติดสารเหล่านั้น เวลาที่คุณเสพติดความตื่นเต้นความเร้าใจ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเขาก็จะมองหาให้ครับว่าคนลักษณะแบบไหนที่ทำให้คุณสามารถตื่นเต้นและเร้าใจได้ ความน่ากลัวของจิตใต้สำนึกเวลาทำงานมันน่ากลัวตรงนี้ครับ เวลาที่จิตใต้สำนึกทำงานคืออ๋อคุณชอบเสพติดการตื่นเต้นใช่ไหมคุณชอบเสพติดการเร้าใจใช่ไหมจิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะออกครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีอะไรไม่ดี เวลาที่จิตใต้สำนึกไม่รับรู้ครับว่าอะไรดีไม่ดี จิตใต้สำนึกจะส่งความรู้สึกมาเป็นสัญญาณบอกให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเลือกคนนี้ซะ แล้วนายจะได้ความตื่นเต้น นายจะได้ความเร้าใจ เวลาคุณเดินเดินเดินไปเนี่ยไปเห็นแบบสมมติว่ามีผู้ชาย100คน สายตาของคุณเนี่ยมันจะพุ่งโฟกัสไปที่คนใดคนหนึ่ง ซึ่งคนนั้นแหละมันคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกครับเขาสื่อสารกับคุณว่าเฮ้ยเอ็งชอบคนนี้ซะ คนนี้แหละจะทำให้เอ็งตื่นเต้นและเร้าใจ แต่จิตใต้สำนึกไม่รู้นะครับว่าการที่เลือกไอ้คนลักษณะแบบนี้มา มันจะส่งผลเสียยังไงบ้างกับชีวิต ซึ่งจิตใต้สำนึกไม่รับรู้นะครับ จิตใต้สำนึกรู้แค่ว่าอ๋ออยากได้ใช่ไหมอ่ะตื่นเต้นเร้าใจใช่ไหมเดี๋ยวฉันส่งให้ ซึ่งความน่ากลัวมันทับซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะ ไม่ค่อยมีคนบอกเรื่องนี้นะ บางคนเนี่ยชอบการตื่นเต้นการเร้าใจ ซึ่งบางครั้งมันมาในรูปแบบของหายนะ ของความเจ็บปวดของการชีวิตพัง ถ้าคุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยแบบผิดวิธี หรือว่าไม่ได้รับการเยียวยาอย่างถูกต้อง มันจะส่งผลให้จิตใต้สำนึกเนี่ยไปดึงเหตุการณ์ต่างๆนานามาเพื่อ confirm ความรู้สึกที่อยากจะมีความตื่นเต้น อยากจะมีความเร้าใจ เวลาที่จิตใต้สำนึกของเราไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร มันจะไปดึงหายนะมาให้ก็ได้ เช่น ไอ้ผู้ชายคนนี้จะสร้างหายนะให้กับคุณ ความรู้สึกตื่นเต้นความเร้าใจบางครั้งมันมาในรูปแบบของปัญหาชีวิตครับ เช่น คุณอาจจะเงินหมดตัวเนี่ยคุณรู้สึกตื่นเต้น คุณรู้สึกเร้าใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันควบคุมไม่ได้ มันคาดเดาไม่ได้ มันไม่มั่นคง มันหวือหวา เฮ้ย พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินวะ เฮ้ย พรุ่งนี้จะชิบหายยังไงวะ จิตใต้สำนึกดึงมาให้คุณอย่างเดียวเลยครับ สถานการณ์ที่ตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลา เพราะคุณเสพติด มันดึงมาให้เลยว่า อ๋อ คุณต้องคบกับผู้ชายคนนี้นะ มันจะควบคุมไม่ได้ มันจะนอกใจคุณ มันจะทำให้คุณเนี่ยต้องไปคอยจ้องจับผิด คอยลุ้นว่า เฮ้ย มันจะมาไหม มันจะซื่อสัตย์กับเราไหม มันจะทำให้คุณตื่นเต้น เกิดอะดรีนาลีนมันหลั่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือชีวิตรักของคุณก็พัง เพราะว่าคุณเสพติดแต่การตื่นเต้นการเร้าใจ นี่คือปัญหาใหญ่ครับของคนที่อยากจะมีความรักดีๆ อยากจะมีความรักที่ยืนยาว แต่ไปคบคนที่เจ้าชู้ ต้านทานไม่ไหว ต้านทานไม่ได้กับเสน่ห์ที่มันเป็นคนเจ้าชู้ลักษณะแบบนี้ เพราะคุณ programming จิตใต้สำนึกของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว มันคือผลพวงจากอดีตที่คุณ programming ไว้กับตัวเองว่าฉันขาดความตื่นเต้นความเร้าใจ ฉันจึงต้องการความตื่นเต้นความเร้าใจตลอดเวลา คุณก็จะไปคบกับคนลักษณะแบบนี้ คนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ยังไงก็ดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆ เพราะคุณรู้สึกขาดแคลนความตื่นเต้นความเร้าใจ อาการที่ผมพูดให้เพื่อนๆฟังตรงนี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็น people pleaser ซะเยอะ หรือว่าคนที่มีความอ่อนแอกับตัวเองมากๆ เพราะคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะสามารถเขาเรียกว่าเหมือนแบบเติมเต็มคุณได้ในจุดที่คุณขาดแคลนนะครับ เขาจะเติมเต็มความตื่นเต้นให้กับคุณ เขาจะเติมเต็มความสุขสนานให้กับคุณนะครับ เขาจะเติมเต็มความหวือหวาความเร้าใจให้กับคุณตลอดเวลา ซึ่งมันจะเหมือนแบบอะดรีนาลีนของคุณในร่างกายของคุณเนี่ยมันจะหลั่งขึ้นหลั่งลงคาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้ มันเป็นการเสพติดสารเคมีชนิดหนึ่งในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่คุณเริ่มอยากจะมีความรักดีๆเข้ามาแล้ว โอเค มันถึงวาระแล้ว เราเริ่มโตแล้ว และอยากจะมีความรักดีๆแล้ว ด้วยความที่เราอยากจะมีความรักดีๆ ความรักที่มั่นคงเนี่ย มันจะเป็นขั้วตรงข้ามกับคนที่มีลักษณะของคนเจ้าชู้ คนที่มีความรักดีๆเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งเข้าใจไหมครับ มันมีความซื่อสัตย์ มันมีความไว้ใจได้ แต่คนที่เจ้าชู้เนี่ยมันจะเป็นคลื่นอารมณ์ที่แบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง คาดเดาไม่ได้ ทีนี้เวลาที่เราต้องการแล้วว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ความรักที่มันมั่นคงแล้วอะ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยยังทำงานอยู่ กลไกการทำงานของจิตใต้สำนึกของคุณยังทำงานอยู่ คือมันจะพาคุณไปดึงสถานการณ์ที่แบบชอบคนเจ้าชู้ เจอคนอย่างนั้น เจอคนอย่างนี้ที่แบบคาดเดาไม่ได้อยู่ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดกับความรักซ้ำๆซ้ำๆจากคนที่แบบเจ้าชู้แล้วก็หักอกคุณ เจ้าชู้แล้วก็หักอกคุณ เจอกี่คนกี่คนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็เจอแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆไม่จบไม่สิ้น เราขับเคลื่อนชีวิตครับจากจิตใต้สำนึกที่เราโปรแกรมตัวเองไว้ตั้งแต่วัยเด็ก เราโปรแกรมตัวเองไว้ตั้งแต่ประสบการณ์เก่าๆ ตั้งแต่แฟนเก่าที่เราเคยทิ้งไป หรือว่าเรามีปัญหากับแฟนเก่าไป มันเก็บข้อมูลโปรแกรมบันทึกไว้เป็นประสบการณ์ในจิตใต้สำนึกของคุณ เราใช้ชีวิตแบบไม่รู้ตัวเลยครับว่าเรากำลังถูกกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึกเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัวครับ ภาษาของพุทธเนี่ยจะเรียกว่าการใช้ชีวิตตามยถากรรม คือกลไกการทำงานของร่างกายมันเป็นยังไงก็ใช้ชีวิตไปแบบนั้นน่ะ มันให้ไปคบกับคนนี้ก็ไปคบ มันไปให้ชอบคนนี้ก็ชอบ เวลาที่คุณขาดแคลนบางอย่าง คุณย่อมมองหาบางอย่างเสมอนะครับ นี่คือกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึก ถ้าคุณรู้สึกขาดแคลนเรื่องความตื่นเต้น คุณก็จะมองหาความตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตครับ ทีนี้ด้วยการที่เรามองหาความตื่นเต้นแบบไม่มีสติ ย้ำนะครับ เวลามันไม่มีสติเนี่ย มันจะดึงความตื่นเต้นมาในทุกรูปแบบ นี่คือสิ่งที่จิตใต้สำนึกเราทำงานร่วมกับจักรวาล เวลาที่คุณชอบความตื่นเต้นและคุณไม่ระบุอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการตื่นเต้นเรื่องอะไร มันส่งผลเสียคือคุณอาจจะไปดึงคนที่เจ้าชู้ ควบคุมไม่ได้ คาดเดาไม่ได้เข้ามาในชีวิต เวลาคุณจะเริ่มจริงจังกับความรักความสัมพันธ์แล้วคุณทำไง คุณก็จะพยายามให้เขาอยู่ในร่องในรอยถูกไหม เฮ้ย เธอจะแต่งงานกับฉันแล้วเนี่ย เธอจริงจังกับฉันหน่อยสิ เธอแบบดูซื่อสัตย์กับฉันหน่อยสิ พยายามจะหาการพิสูจน์หาหลักฐาน แต่ด้วยความที่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันดึงคนลักษณะประเภทนั้นมาให้ในชีวิตอะ คุณก็จะเจอเขาแบบดิ้นหนี พยายามจะถอยห่าง พยายามจะควบคุมไม่ได้ เพราะ คุณไปดึงคนที่มี nature หรือว่ามีเนื้อแท้คือเขาชอบรักอิสระ เขาชอบความตื่นเต้น ความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เขาไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัดกับใคร ถ้าคุณไปดึงคนลักษณะแบบนี้มา ก็ได้รับการตื่นเต้น เข้าใจปะ คุณได้เติมเต็มความตื่นเต้นของคุณ แต่จิตใต้สำนึกบอก อ้าว กูก็เอามาให้มึงแล้วไง โอเคไหมล่ะ ความตื่นเต้นเนี้ย <laughs> คือถ้าคุณยังไม่ตื่น หรือว่าคุณไม่ awareness เรื่องนี้เนี่ย คุณก็จะไปดึงแบบนี้ครับ มาซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ไม่จบไม่สิ้น คุณจะรู้ตัวไม่รู้ตัวนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยเขาทำงานตลอดเวลา ถ้าคุณรู้สึกขาดแคลนในความตื่นเต้น เขาจะดึงสถานการณ์มาให้ ผมเคยโคชชิ่งคนหนึ่งครับ เขามีเป้าหมายว่าอยากจะมีรายได้แตะหลัก100 ล้าน นะครับ แต่เขาไม่สามารถไต่ระดับตัวเองเนี่ยไปสู่100 ล้านได้สักที เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไร ในกระบวนการที่ผมโคชชิ่งคนนั้นไปเนี่ย ก็มาค้นพบครับว่าผู้หญิงคนนี้เวลาที่เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาสามารถแตะระดับ success ในระดับ100 ล้านได้ เขาจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะรู้สึกปลอดภัย เขาจะรู้สึกสงบสุข เขาจะรู้สึกเริ่มนิ่ง เริ่มผ่อนคลายมากขึ้น แต่จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยเคยโปรแกรมเอาไว้ว่าฉันชอบการตื่นเต้น ฉันชอบความเร้าใจ ฉันชอบความท้าทาย ดังนั้นจิตใต้สำนึกเขาก็จะทำงานครับ โดยการส่งสถานการณ์มาให้คุณต้องเผชิญปัญหา โดยการส่งสถานการณ์มาให้คุณต้องตัดสินใจผิดพลาด เพราะเวลาคุณตัดสินใจผิดพลาด คุณจะได้ความตื่นเต้นในการแก้ไขปัญหา เวลามันเกิดปัญหาเข้ามาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าร่างกายมันจะต้องถูกการ active ในการแบบหาทางแก้ไขปัญหาในการที่จะ alert ขึ้นมานะครับซึ่งบางคนเนี่ยเสพติด หรือว่าให้ความหมายกับความตื่นเต้นไว้ว่าต้องแก้ปัญหาต้องเจอปัญหาต้องเจอการควบคุมไม่ได้ถึงเรียกว่าตื่นเต้นความเร้าใจ เช่นเดียวกันครับกับผู้ชายเจ้าชู้ผู้หญิงเจ้าชู้มันได้ลุ้นครับจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเสพติดความรู้สึกได้ลุ้นได้ตื่นเต้นได้คาดเดาต้องวัดใจต้องสู้ต้องเขาเรียกว่าต้องแข่งขันอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยดึงดูดแต่คนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตและคุณก็ไม่สามารถต้านทานคนลักษณะแบบนี้ได้เพราะคุณยึดติดและให้ความหมายเรื่องความตื่นเต้นความเร้าใจแบบผิดวิธีอยู่ดังนั้นครับถ้าคุณปรารถนาอยากจะมีความรักที่มั่นคงความรักที่ซื่อสัตย์แล้วก็ยืนยาวแล้วก็มีความสุขกับชีวิตคุณต้องเข้าใจ energy ของพลังงานก่อนว่าความรักที่ซื่อสัตย์และมั่นคงมันเป็น stable มันมีความเสถียรเข้าใจไหมครับมันมีความไว้วางใจได้มัน มีความรู้สึกแบบว่าฝากผีฝากไข้ได้อะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันวางใจได้มันคาดเดาได้มันสบายใจมันผ่อนคลายมันซื่อสัตย์ได้มันจะต้องแลกมาด้วยอะไรครับความน่าเบื่อเพราะมันคาดเดาได้ มันควบคุมได้ไงเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมมันถึงจะเกิดความรู้สึกการวางใจ นี่คือ energy ของการวางใจครับทุกคน ซึ่งถ้าคุณปรารถนาความรักที่ healthy ยืนยาว long term relationship แปลว่าคุณก็จะต้องแลกมาด้วย energy ของความน่าเบื่อเข้ามาในชีวิตมันจะคาดเดาได้ง่ายขึ้นมันจะไว้วางใจได้มากขึ้นมันจะ trust มากขึ้นมันจะเกิดความรู้สึกซื่อสัตย์ต่อกันได้มากขึ้นถูกไหมครับมันคาดเดาได้แล้วอ่ะมันรู้หน้ารู้ใจกันหมดแล้วรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วว่าเราจะรักกันไปอีกยาวแสนนานสิ่งที่สูญเสียไปคืออะไรครับคือการคาดเดาคือการลุ้นๆคือการเฮ้ยเขาจะหนีไปไหนหรือเปล่ามันจะไม่มีถูกไหมครับคุณต้องเข้าใจ energy ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดรับ energy ตรงนี้ซะถ้าคุณอยากจะได้ความรักที่ยืนยาว คุณจะไม่สามารถมีความรักที่ยืนยาวได้เลยครับถ้าคุณยังไม่เปิดรับคลื่นความถี่ของความมั่นคงของความหนักแน่นของความซื่อสัตย์ของการคาดเดาได้เข้ามาในชีวิต ถ้าคุณจะเปิดโหมดแต่ความตื่นเต้นความเร้าใจคุณก็จะได้ความตื่นเต้นความเร้าใจครับแต่มันก็จะมาแลกด้วยกับความต้องรุ้นต้องตื่นเต้นตลอดเวลาต้องท้าทายตลอดเวลาต้องแข่งขันต้องแข่งแย่งต้องชิงดีตลอดเวลา คุณสมบัติเหล่านี้ครับคือความตื่นเต้นทั้งหมดเลยซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำแล้วก็ไกด์เพื่อนๆได้ณตอนนี้เลยก็คือดึงครับเปิดรับคุณต้องเปิดรับแล้วก็ allow ให้ตัวเองเนี่ยได้รับพลังงานด้านความซื่อสัตย์ความมั่นคงมาบ้างนะครับอย่ามองแค่ความตื่นเต้นความเร้าใจอยู่ฝ่ายเดียวเพราะมันจะทำให้คุณดึงแต่ความตื่นเต้นความเร้าใจคุณจะต้องโปรแกรมตัวเองใหม่ครับว่าความซื่อสัตย์ความมั่นคงความน่าเบื่อมันก็มีข้อดีของมันนะคือมันน่าไว้ใจมันน่าวางใจ นี่คือหนึ่งเทคนิคในการบริหารพลังงานนะครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอาแล้วทำยังไงดีอ่ะ ในเมื่อฉันก็ยังชื่นชอบความตื่นเต้นความเร้าใจอยู่อ่ะ แต่ก็อยากมีความรักดีๆด้วยนะ สิ่งที่ผมจะแนะนำครับ ก็คือว่าเราอ่ะเอาความตื่นเต้นความเร้าใจเนี่ยไปลงกับเรื่องอื่นครับทุกคน เอาไปลงกับการท่องเที่ยวก็ได้ เอาไปลงกับงานอดิเรกที่คุณหลงใหลก็ได้ เอาไปลงกับความท้าทายการลุ้นในการทำภารกิจอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ครับ แต่อย่าเอามาลงกับความรักความสัมพันธ์ นี่ผมให้ทริคเนี้ย ฟรีๆเลยนะ เพื่อนๆเอาไปใช้ดูนะ ถ้าเกิดว่าเจอคนเจ้าชู้มากๆเนี่ย คุณต้องให้ value เรื่องความซื่อสัตย์บ้าง คุณต้องให้ value เรื่องของความปลอดภัย ความไว้ใจ ความมั่นคงบ้างครับ อย่าให้ value หรือว่าให้ความสำคัญแค่เรื่องความตื่นเต้นความเร้าใจในชีวิตเท่านั้น ไม่งั้นคุณก็จะดึงดูดอะไรมามั่วซั่วตื่นเต้นเร้าใจเหมือนกันนะ แต่ปัญหาชีวิตเยอะมากๆ <laughs> เข้าใจไหมครับทุกคน นี่คือทริคที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ฟังมาทั้งหมดนะครับ มันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะ เรื่องของกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึกนะครับ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณปรารถนาอยากจะมีความรักดีๆนะครับ แล้วก็มีความรักที่ซื่อสัตย์ คุณจะต้องเปิดรับความเชื่อใหม่ว่าความตื่นเต้น ความเร้าใจเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต สิ่งที่มันต้องมีคือคุณสมบัติของความซื่อสัตย์ ความมั่นคง ความปลอดภัย ความไว้ใจ ถูกต้องไหมครับ เพราะไอ้คุณสมบัติเหล่านี้มันคือความ stable ความนิ่ง ซึ่งแน่นอนเวลาที่มัน stable มันคาดเดาได้ เวลามันคาดเดาได้มากๆ มันจะเกิดความรู้สึกเบื่อ ความรู้สึกหน่าย ถูกไหมครับ ทีนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่เสพติดแล้วก็หลงไหลในการตื่นเต้นมากๆ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณอย่าเอาความตื่นเต้นความเร้าใจไปใช้กับเรื่องของความรัก ให้คุณเอาความตื่นเต้นความเร้าใจของคุณเนี่ยไปใช้เช่นแบบไปเที่ยวที่ใหม่ๆ ไปสถานที่ใหม่ๆ ไปทำภารกิจที่มันท้าทาย ที่มันมีการลุ้นผลลัพธ์นะครับ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ เรื่องงานอดิเรกของคุณก็ได้นะครับ หรือจะไปทำอะไรที่มัน extreme มากขึ้นนะครับ เป็นเรื่องแบบไปเที่ยว extreme หรือว่าไปเที่ยวรอบโลก ไปเที่ยวที่ใหม่ๆนะฮะ หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดการลุ้นโดยที่มันไม่ทำร้ายร่างกายคุณ โดยที่มันไม่ทำร้ายความสัมพันธ์ของคุณ โดยที่มันไม่ทำร้ายชีวิตของคุณ คุณยังสามารถเสพติดความตื่นเต้นความเร้าใจได้ครับ แต่อย่าไปใช้กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่าไปใช้กับเรื่องการเลือกคู่ว่าเฮ้ย ชอบจังเลยว่ะแม่งท้าทายดีว่ะ บอกเลยครับ ถ้าคุณเล่นกับไฟคุณก็ร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจงมองหาคนที่เขาซื่อสัตย์กับคุณ ที่เขาพร้อมอยากจะขับเคลื่อนชีวิตกับคุณไปตลอดชีวิต ส่วนเรื่องความตื่นเต้นไปลงกันเรื่องอื่น อย่าเอามาลงในเรื่องของการเลือกคู่จากการที่เป็นคนเจ้าชู้ จากเป็นคาสโนวาคาสโนวีครับ มันจะทำให้คุณ toxic และคุณก็จะตกม้าตายกับการเลือกคู่ของคุณเอง หวังว่าคลิปนี้จะเตือนสติให้กับเพื่อนๆที่ตัดสินใจอยากจะมีความรักดีๆแล้วนะครับ แล้วก็ยังเลือกคู่ที่แบบเลือกแต่คนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตอยู่ ลองเปิด ความมั่นคงเข้ามาในชีวิตด้วยนะครับ เปิดคุณค่าเรื่องของความซื่อสัตย์ความมั่นคงในการเลือกคู่ด้วย และคุณจะเห็นว่าความรักดีๆมันมีอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะลงเรียนคอร์ส Golden Love Magnet นะครับ คอร์สนี้จะพาเพื่อนๆออกแบบความสัมพันธ์เฉพาะในแบบของเพื่อนๆเอง คอร์สนี้ไม่ใช่เทคนิค how to ว่าคุณจะต้องทำอะไร 1 2 3 4 5 แต่ผมจะให้คุณออกแบบ how to ของคุณเอง โดยที่ผมเป็นคนไกด์แล้วก็เป็นคอย coaching ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีกระบวนการ Inner Child Healing Process ปมในวัยเด็ก ในหลักสูตรนี้ผมมี Magic Formula นะครับ ที่เพื่อนๆเอาไปใช้นะ เพื่อนๆจะแบบเหมือนเดินเกมแบบ Perfect Game เลยนะครับ คือใครๆก็หลงรัก ใครๆก็ชอบคุณ ผมมี Magic Formula ให้กับเพื่อนๆ ในคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ เราดูเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทรงพลังยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่ทุกครั้งที่เรามีความรักความสัมพันธ์ ทำไมเรากลับกลายเป็นคนที่อ่อนแอปวกเปียกซะอย่างนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาไขคำตอบแล้วก็ให้วิธีการแก้สำหรับเพื่อนๆครับ